ส่วนบนเวทีใหญ่ก็จะอีกสองรายการนะครับ
วันนี้ไทยพวนนะครับ
ครับณโอกาสนี้เราพร้อมแล้วที่จะให้ความสำราญและสาระความบันเทิงกับพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมนะครับ การแสดงของชาติพันธุ์ไทยพวนบ้านโพธิ์ศรีของเราในวันนี้แล้วนะครับ เพลงแรกเป็นการรำประกอบเพลงพวนสุพรรณรำพึง
F M mode.
สาระของเพลง นี้ก็คือ
Bluetooth mode.
เล่าถึงที่มาของ
Connected.
ชาติพันธุ์ไทยพวนที่มาอยู่ในสุพรรณบุรีณโอกาสนี้เราพร้อมแล้ว เชิญผู้เกียรติทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
ขออนุญาตทำคลิปนะครับ
อ่ะ
ขออนุญาตทำคลิปนะ
อ่าเลยครับ
นี่ครับวันนี้เราอยู่บรรยากาศไทยพวนนะครับ นะครับ ไทยพวนนี่มาจากไหนนะครับ
มามาจากอำเภอบางปลาม้า
บางปะมาครับผม
อ่า นะครับ เป็นชาติพันธุ์ไทยพวนที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่สุพรรณบุรี
ครับผม
สิบเอ็ด ชนชาติพันธุ์เนี่ยเป็นหนึ่งในชน
สิบสามป
ชาติพันธุ์
ี
นะครับเป็น
ที่พวน
ครับขอบคุณมากนะครับ
ไทยพวน
เฮา
ครับ
จากเชียงขวาง จำเดินทางด้วยหมู่ขน้อยต้องพลอยพลัดบาน เมืองสุพรรณ ปู่ทวดเฮาตั้งหลักปักฐาน บัดนี้ลูกหลาน อยู่สุขสบาย เมืองสุพรรณ มีไทยพวนหมื่นสี่พันคน อยู่ในแปดตำบล เฮาทุกคนร่วมมือร่วมใจ ประเพณีก็หักษา บ่เฮือเลือนหาย ขอเชิญท่านไป เที่ยวสุพรรณบุรี พวนสุพรรณ สืบสานพวนไว้ให้ลูกหลาน ฮักสุพรรณสร้างสุพรรณฮักสามัคคี เจอคนพวนส่งคำพวนฟังมวนดูผู้ดี บ่ต้องอายเธอ เฮามันพวนแห่นา เกิดเป็นพวน อย่าลืมเล่า เฮาคือพวน อย่าเรรวนลืมถิ่นแผ่นดินเก่า เมืองเชียงขวางบรรพบุรุษของพวนเฮา บ่มีเขาจะมีเฮาได้อย่างเหรอ เมืองสุพรรณ มีไทยพวนหมื่นสี่พันคน อยู่ในแปดตำบล เขาทุกคนร่วมมือร่วมใจ ประเพณี ก็หักษาบ่เลือนหาย ขอเชิญท่านไป เที่ยวสุพรรณบุรี พวนสุพรรณ สืบสานพวนไว้ให้ลูกหลาน ฮักสุพรรณ สร้างสุพรรณฮักสามัคคี เจอคนพวน ส่งคำพวนฟังมวนดูดี บ่ต้องอายเพอ เฮามันพวน แค่นา สามัคคีมีน้ำใจ ให้พวนเฮาเนอ ได้มาเจอผูกสัมพันธ์ฮักกันทั่วหน้า เป็นหนึ่งเดียวเกี่ยวใจกันสุขสันต์หรรษา ไทยพวนนั้นนา ฮักกันเถิดเอ่ย
ขอบคุณมากเลยครับ แรงใจกำลังใจนะครับที่มอบให้กับนางรำนะครับ แห่งบ้านโพสี นะครับตำบลบางปลาม้าอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นตัวแทนของชาติพันธุ์ไทยพวน
ครับ
นะครับ ที่ออกมาแสดงในการไร่รำที่มาของ พวนสุพรรณซึ่งเดิมนั้นเราก็มีถิ่นฐานอยู่ที่สปป.ลาว
ประกาศจากกองอำนวยการนะครับ
นะครับ แล้วกลับมาอยู่
ท่านใดที่เก็บกุญแจรถยนต์โตโยต้าได้ขอให้นำมาส่งไว้ที่กองอำนวยการนะครับ
อพยพมาอยู่ในพื้นที่ของสุพรรณบุรีในขณะนี้ นะครับผ่านไปแล้วครับครับลำดับต่อไปนี้
ท่านใดพบเห็นหรือเจอ
อ่ะ
กุญแจรถยนต์โตโยต้านะครับขอให้นำมาส่งได้ที่กองอำนวยการนะครับ
เป็นไงครับมาอยู่สุพรรณ รู้สึกยังไงครับครูส่ง
ดินแดน
ขอบคุณครับ
บางปะมานะครับที่ไทยพวนไปอยู่นี่นะครับที่ตำบลบางปะมานี่โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากครับข้าวปลานาน้ำแล้วก็ ประชาชนนางรำเนี่ยสังเกตได้นางรำเนี่ยจะหน้าตาสดใส
ครับ
นะครับแล้วก็หุ่นดีๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นนะครับ
ดูหน้าตายิ้มแย้มนะวันนี้ได้แสดงออกนะซึ่งเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของ
Disconnected.
ชาติพันธุ์
Connected.
ไทยพวนนะครับนะครับครูวรินทร์ใช่ไหมครับอ่าครับ เราผ่านไปแล้ว นะความบันเทิงและสาระเกี่ยวกับ ที่มาของไทยพวนนั่นก็คือการรำประกอบเพลงพวนสุพรรณลำพึงเมื่อสักครู่นี้นะประพันธ์โดยท่านผู้อำนวยการพงษ์พันธ์ศิริท่านเป็นประธานชมรมไทยพวนจังหวัดสุพรรณบุรีประพันธ์ขึ้นเอง
วันสุพรรณลำพึง ครับ
นะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านก็ได้รับชมรับฟังนะรับความบันเทิงไปเรียบร้อยแล้ว นะบรรยากาศ ลำดับต่อไปนะฮะพ่อแม่พี่น้องครับนะเราจะได้พบกับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเกริ่นไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของพวนสุพรรณนั่นก็คืออาหาร อาหารนะครับมีหลากหลายเหลือเกินแต่วันนี้เราจะนำมาหนึ่งอย่างเป็นอาหารหนึ่งชนิดนะครับที่นิยมรับประทานกันนะครับของพวนนะครับทั่วไปไม่ใช่เฉพาะสุพรรณนะฮะทั้งยี่สิบสามจังหวัดนะครับนั่นก็คืออะไรนะฮะครูวรินทร์
ค่ะแกงจานค่ะ
แกงจาน
แกงจาน
แกงจานนี่เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่เป็น
นำเสนอเลยฮะ
signature ของคนพวนก็ว่าได้นะคะทำไมชื่อว่าแกงจานนะคะอันนี้คนพวน
ครับ ครับ
ทุกบ้านต้องมีแกงจานกินกันเป็นอาหารหลักนะคะ
ครับ ครับ
แกงจานเนี่ยทำมาจากหน่อไม้
ครับ
หน่อไม้มาจากไหน
วัตถุดิบคือหน่อไม้
หน่อไม้วัตถุดิบคือหน่อไม้
หน่อไม้เป็นหน่อไม้สดหรือหน่อไม้หน่อไม้ดอง
เป็นหน่อไม้ดองค่ะแกงจานถนอมอาหารของคนพวนซึ่งจะเก็บกินได้นานๆ
ครับ
นะคะวันนี้เราก็นำแกงจานมาสาธิตให้ท่านได้ชมกัน
วัตถุดิบวัตถุดิบนี่มีหน่อไม้แล้วอะไรอีกฮะเป็นส่วนประกอบ
มี จริงๆแล้วมันต้องเป็นปลาค่ะเป็นปลาที่ถึงคนพวนแล้วน้องๆชอบอาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำ
อ่าปลา ปลานี้ต้องต้องจำกัดไหมว่ามันต้องเป็นปลาช่อนปลาหมอปลาอะไรเงี้ย
แต่เป็นปลาริมแม่น้ำถ้าเป็นปลาหมอยิ่งอร่อยค่ะ
อ๋อปลาหมอนะเพราะปลาหมอมี หาได้ง่ายในพื้นที่ของ แถวบางปลาม้าของเราแถวแม่น้ำ
วันนี้ก็อยากจะเชิญท่านนะคะใครที่หิวข้าวอยากกินกับข้าวพวนมาชิมแกงจานของเราได้เลยค่ะเดี๋ยวจะให้น้องๆบอกว่า จานอ่าเครื่องปรุงแกงจานมีอย่างไรเอาน้องต้อย
ชื่อแกงจานอ่ะเป็นภาษาพวนหน่อยนะ
เครื่องปรุงเครื่องปรุงแกงจานเนาะก็จะมีหน่อไม้ดอง
นะครับ
ครับ
ที่ที่ทั่วไปจะเรียกว่าหน่อไม้ดอง
ครับผม
แต่พวนเขาจะเรียกว่า จานนะคะก็จะประกอบด้วยเครื่องเทศก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ
หัวหอม
ครับ
หัวหอมแห้งแล้วก็พริกสด นะคะ
อ่า
แล้วก็จะมีเกลือด้วยอันนี้นะคะ
แล้ว ทำไมถึงเรียกว่าแกงจานล่ะมาจากไหนครับ
แกงจานก็คือนำหน่อไม้มา สไลด์
สไลด์
อะไรแบบ
อ่าถ้าเป็นเป็นภาษาปัจจุบันเนี้ยภาษากลางก็คือ
เออเขาเรียกจานใช่ไหมจานหรือฝาน
ค่ะเป็นจานฝานให้บางๆแล้วก็นำมาถนอมอาหารโดยการดองด้วยน้ำซาวข้าว
เออ ครับเขาเรียกแกงจาน
ครับผม
อ๋อแบบนั้น
เออ มันจะเปรี้ยว
ครับ
เปรี้ยว
พอดองแล้วจะมีรสเปรี้ยวแล้ว
อ่า
ครับ
กินเป็นธรรมชาติ
ครับผม
ใส่มะขามไหมครับมะขามนะมะขามเปียก
นะคะ แล้วเครื่องปรุงอีกอันหนึ่งก็คือน้ำมะขามเปียก
อ๋อจะเปรี้ยวจากมะขามเปียกนี่เองครับผม
อ๋อใส่มะขามเปียกด้วย
เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะก็
ชม
อยากจะให้ไปชิมไปดูสาธิตการทำแกงจานของหมู่บ้านเฮาได้เลยค่ะ
ครับผมโอเค ครับผมครับเชิญครับ
อ้าวน้องๆจ๋าสาธิตแกงจานหน่อยสิมื้อนี้เฮาว่ามีแต่แกงจานนะคะเราจะมีข้าวหลามนำข้าวหลามซึ่งเป็นซึ่งมันเคยกับประเพณีกำฟ้าของไทยพวนเฮา
โอ้มีข้าวหลามด้วยโอ้โหสุดยอดแล้ว ครับผม
แต่เดี๋ยวก็จะมีการฟ้อนกำฟ้าของเมืองเป็นเวทีไหนนะคะ อ้าวมื้อนี้คุณสุมนมานแห่งบ้านโพสีที่มาสาธิตการเอ็ดแกงจานเพื่อพวกเราได้มึงกันค่ะ อ่าเจ้าลมอ่ะอ่าต้อยมาลมแกงจาน
อ่ะ อ่ะ วิธีทำแกงจานนะครับ
ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำตั้งน้ำให้เดือดเนาะ
อ่า ตั้งน้ำให้เดือดให้เดือดก่อนนะครับ
ตั้งน้ำให้เดือดแล้ว
อ้าว
ครับผม
ก็ใส่ตะไคร้ปะ
ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้
ภาษาลาวเรียกว่าเบอร์กิ้งเบอร์กิ้งเบอร์
หอมแดง
นี่มีตะไคร้นะครับ
ใบมะกรูด
นี่หอมแดง
ตอนเนี้ยปลาหมอเซาะเนี่ยเนาะเพราะมันเป็นน้าแรงก็เลยต้องใส่หมู
นี่ใบมะกรูด เป็นหมูเทศ
หมูหรือไก่ก็ได้ถ้าหมูต้องเป็นหมูสามชั้นเนาะเออ
มีมะขามเปียก มีน้ำปลา
จ้ะ ก็จะมีน้ำปลา มีเกลือ จ้ะ
ครับผม
กินได้ยังเนี้ย
กินได้อย่างเนี้ย
ปรุงสุกแล้วเป็นบ่กินได้แล้วมันบ่
อ้าวปรุง <laughs> ปรุงสุกแล้วนะครับนี่ครับ
อ่ากินได้เลย แล้วตักเขาเพิ่นกินซิว่าแซ่บบ่ มันนี่หอมหอมเสียดายว่ากินข้าว
หอมนะครับอืม
อ้าวอ้าวค่อยตักเขาเพิ่นกินแม่เผยอยากกินแกงจานมาได้เลยเนอะของ
อิจฉา
เชิญเลยครับ
ไทยพวนบ้านโพสีอำเภอวังปะมา
มาซิมได้เลยซิมแกงจาน
มื้อนี้เรามาสาธิตแกงจานให้สุดเจ้าคนมึงเดี๋ยวจะมีการรำของสาวพวนอีก
ครับผม
ขอบคุณนะคะเห็นบ่มาจากงานเฮียชัยเขาจะมาชิมแกงจาน
<laughs>
ชิมไม่ต้องบอกป้านะไม่ได้ว่ามันแซ่บบ่ ค่ะต้องบอกป้านะว่ามันแซ่บบ่
อ่า อ่านี่ครับถ้วยกาไก่โบราณ
ครับ
ด้วยการ
เลย
เชิญนะครับใครจะมามาชิมแกงจาน
ไก่
อ่าโอ้
ของไทยพวนครับ
บ่เสียตังค์เนอะอยากชิมแกงจานปูเฮาบ่
ครับ
มาชิมแกงจานกันเลยอย่าเอาตังค์
ไม่เสียสตางค์โบเสียสตางค์นะครับโบเสีย
ชิม
โบเสียตังค์เด้อ
ค่ะ
เอออย่าลืม
กินแล้วติดใจหาที่
เออ
นี่ครับ
ติดใจได้แล้วจากบ้านไทยพวนบ้านโพสีเนอะ
แกงจาน แกงจานพี่น้องไทยพวนครับนี่ครับ
หาบ่วงมานำเนื้อบ่วง
ค่ะค่ะ
เหมือนกับแกงหน่อไม้นี่แหละครับ
บ่วงนี้คือช้อนนะครับ
เอาเอา
ภาษาลาวคือช้อนนะครับอ่าเรียกว่าบ่วง
ค่ะค่ะเอา
บ่วงนี่
นะครับ เออ อ่า
ไม่ค่ะเดี๋ยวน้องเออเดี๋ยวเจ้าต้องค่อยๆเจ้าอยู่ร้านนี้เป็นหาของเพื่อนกันเอามากินได้
อ้าว อ้าวเชิญเลยครับน้องชิมเลยครับ
ค่ะแล้วเปิดยี่สิบอีกสิบแกงจานได้เลยค่ะ
ชิมแกงจานใครสนใจจะชิมแกงจานของไทยพวนบ้านโพสีนะ
แกงจานนี่เป็น
เชิญเลยครับ
อาหารชนิดหนึ่งซึ่งเป็น signature ของคนพวนแซ่บอร่อยถ้ามาบ้านพวนต้องได้กินแกงจานก็คือแกงหน่อไม้เปรี้ยวนี่แหละนะคะ
ครับ อ่า แกงจาน
แกง
อืมแกง
นะครับ
จานเดือปลา
จาน
อ่า
หมอปลาสะแงงปลาขาวแต่เมื่อนี้เราไม่ได้กินปลาเพราะว่าจ้างไม่ได้เอาที่บอกได้เอา
อ๋อใส่ปลาก็ได้
เออ
หมูจ้างแดง
เลย เลยเสิร์ฟหมูวะแกงจานที่เสิร์ฟ
อ่ะพี่สาว
อ้าวสวัสดี
หมู
พี่สาวตักได้เลย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะเชิญนะคะ
อ่าเชิญเลยครับ
ข้างในด้านหน้าด้านหลังนะคะมาชิมแกงจานได้เลยวันนี้ชิมฟรีค่ะบอกคิดสตางค์
เชิญมาซิมได้เลยเลย นะ หมูเฮานะครับไม่นี่บเสียตังค์เลย มานี่มาซิมแกงจานได้เลยนะครับ
หน่อดองลูกอันนี้เป็นหน่อดองลูก อ่าเอาเอาหน่อดองมาแล้วก็ต้มกับหมูยิ่งเคี่ยวยิ่งอร่อยอ่า
อ่า
อืมครับผม
เชิญเลยครับ
อ้าวเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญ
หน่อไม้
อ่า
ค่ะถุงที่
ดอง
มาชิมแกงจานครับ
ชิมแกงหน่อไม้เปรี้ยวแกงจานของไทย
แกงจานนะครับแกงจาน
แกงจานไทยพวน
พวนบ้านโพสีอำเภอบางปะมาเชิญได้เลยค่ะ
นะครับ โอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนผมไปซิมนะครับ
เดี๋ยวจะปิดแล้วนะคะเดี๋ยวจะปิดแล้วเดี๋ยวจะมีการลำแล้วซิมก็นานนะคะ
ครับ ครับ
เต้นมามีถ้วยพร้อมมีบวกพร้อมเชิญได้เลยค่ะ
ครับ เชิญนะครับไปยังมาชิมแกงจานไทยพวนนะครับไทยพวน
ถ้าติดใจแล้วไปบ้านโพสีเนอะบ้านโพสีอร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับเชิญเลยครับ
ในบ้านโพสี
ฮะ กินฟรีค่ะถ้วยไม่ให้ฟรีเลย
ชิมฟรีนะครับแกงจานนะครับ
แล้วเจ้าไป
<laughs>
แกงจานของไทยพวน
หาข้าวเอาไหมเขาบอกว่าสวยแล้ว
นะ ชิมแล้วเดี๋ยวก็มี ลำไทยพวนนะครับให้ท่านได้ชมกัน
ยังไม่มึง
นะครับ
เราจะได้ข้าวข้าวหลังต่อเดี๋ยวมันจะข้ามหมาย วันนี้เอาเอาเอาแกงจานไปแล้วเจ้าไปหาซื้อข้าวสวยเอา
โหเลยต้องไปหาซื้อข้าวสวยมาแล้วครับเนี่ยครับอร่อยมากครับเนี่ย
ได้ค่ะถ่ายได้เลย ผู้สาวพ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ครับอืมสาวพวนสวยๆทุกท่านเลยครับเนี่ยครับขนาดอายุไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยท่านยังสวยเหมือนเดิมครับ
บ้านอยู่ไหน เอาลูกสาวขับลูกนะ อำเภอบางปะมาดูทางนี้แหละ คุณพ่อลองชิมคุณพ่อ
ใกล้ๆบางม้านี่เองติดกับตำบลบางม้านี่แหละ
ค่ะค่ะถ่ายได้เลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับถ่ายรูปเลยครับ
อ่ะไปหาไปหาเขาเองนะพี่เจ้าเขามีสแกนให้มึงแล้วก็
เขาให้ชิม ให้ชิม
ข้าวหลามยังโตซิมที่เชิญชวนไปเผาข้าวหลามกับเขาก่อน เราจะมีการเผาข้าวหลาม
เชิญนะครับเผอที่มาซิมแกงจานนะครับแซ่บโบ
แกงจาน
เนี่ยหนุ่มสองหนุ่มแซ่บเนาะเดี๋ยวต้องมีข้าวนำเด้อ
ท่าทาง ได้กลิ่นก็แซ่บแล้วครับได้กลิ่นหืมอยาก
มีข้าวนำ
มันนัวค่ะมันนัวมันนัว
อืม
ทานแล้ว
ของแซ่บ
หอมครับนี่แกงจานนะครับ
แซ่บ
ของพี่น้องไทยพวน
เพราะเวลาสองสามนาทีเออให้มากินกันก่อน
อำเภอบางปะมา
เอาเลยเจ้าอยากกินเขาเลิกงมหนึ่งเขานานแล้วกินเขาก่อน ค่ะ
นี่พี่วรินทร์สมัยก่อนที่ผมไปทานบ้าน ปู่นะ พาดแกงจานนำดอกไม้พาดไปรู้มาถึงนี้เลยยาวมาก
มันยาวแล้วมันบางเนาะ
เออ เออบางครับ มาสมัยนี้นะครับ
เอกลักษณ์ของคนพวนนะคะเนี่ย
ครับ
อาหารอร่อย
แกงจานนะครับ
ค่ะแกงจานของแกง
แกงเอาหน่อไม้นะครับหน่อไม้ดองมามาต้ม
เขาก็ไม่แกงหน่อไม้ดองเนี่ยหน่อไม้เปรี้ยวเนี่ยแต่เขาก็ห้องแกงจาน
นะครับ ครับ ครับ
ถ้าแกงจานแล้วมันแซ่บถ้าแกงหน่อไม้เปรี้ยวแล้วมันมันก็ไม่แซ่บ
หน่อไม้นะครับหน่อไม้ดองมานี่นะครับแกงจาน เพราะว่าคนพวนสมัยก่อนอาศัยอยู่ตามริมน้ำแล้วก็มี ต้นไผ่ต้นไผ่มันจะมีหน่อไม้แล้วก็เอาหน่อไม้มา
บวงบวงบ่แม่นช้อนบวง
มาทำ ครับบางคนใช้หน่อไม้สดครับครับใช้หน่อไม้สดก็ได้นะครับ
บวง
นะครับแต่นี้ ครับไทยพวนนี่จะถนอมอาหารโดยการดองก่อน นะครับครับครับเอาไปทำได้นะครับแกงจานเนี่ยไม่
ใบแมงลักอันนี้เราไม่เราไม่กล้าใส่พริกเพราะว่ากลัวว่าคนกินจะกลัวจะเผ็ด
นะครับ ครับ อ่า ไปปรุงได้ครับใส่
อ่า
ครับใส่พริกก็ได้นะครับอ่า
แล้วก็มีใบแมงลักมานะคะใบแมงลักก็จะอร่อย
ครับ เชิญแล้วครับจะได้ชิมชิมแกงจานเด้อ
เอามีอีกบอมีผมมีอีกบอ ถ้าผมมีเขาจะได้ทำการแสดงต่อ
โอเค งั้นก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับ
อ่ะ